วันนี้ กล่องเพลิงพระราชทาน ได้นำมาสู่ฌาปนสถานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หมายรับสั่งที่ หนึ่งสองสองหกสอง สำนักพระราชวัง วันที่ สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเพลิงศพ นายเนือนเข็มวงเป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดวังกระทิง อำเภอโป่งน้ำร้อน จังหวัดจันทบุรี วันเสาร์ที่ สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา พระราชทานเพลิง หน้าที่กองพระราชพิธี นำหมายเรียนเจ้าภาพศพนายเนือนเข็มวงเพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทานที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ ลงนามพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพนายเนือนเข็มวง ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนและวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากทราบ หากความทราบโดยญาณวิถีถึงดวงวิญญาณของนายเนืองเข็มวงได้ด้วยประการใดๆในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซึ้งเป็นล้นพ้นในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตรธิดาและหลานๆขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนดำรงไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพมิ่งสิริมงคลแก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าครอบครัวเข็มวง ลำดับพิธีการต่อไปกับผมขอนำเรียนประวัติของผู้วายชน